<laughs> มุมถ่ายรูปค่ะโอ้ยแอมตรงนี้สวย
สวยอ่ะ
เออสวยสวย บรรยากาศดีมากค่ะ จัดร้านสวยนะคะ น่ารักเลยแหละ มุมถ่ายรูปก็เยอะ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
อันนี้ก็สวย
มีกาด้วยแอม สมัยก่อนทันไหม นี่
ไม่ทัน
<laughs> โม่ค่ะ เขามาตกแต่งร้านน่ารักดีนะคะ โอ้ยมุมนี้ก็คือดีค่ะ อิว สวัสดีเช้าวันที่สดใสค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่ My Way Cafe and Bistro มากับน้องสาวคนสวยนะคะ สีขาวละมุนใจสวยมากเลย
สวยนะ
เมนูของทางร้านก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะ เครื่องดื่มแต่ละเมนูก็น่าทาน เค้กยิ่งน่าทานเข้าไปอีก ตอนแรกน้องสาวสนใจเค้กเลมอน แต่ด้วยความที่เรามาเช้าเกิน รอบนี้เราก็เลยอดชิมเค้กของทางร้าน My Way ค่ะ วันนี้เราก็ได้สั่งเครื่องดื่มตามที่น้องพนักงานแนะนำก็คือชาไทย อร่อยนะคะทุกคน รสชาติเข้มข้น นี่คือบรรยากาศภายใน ร้าน ตกแต่งได้โล่งสบายตาดูละมุนกลมกลืนของสีขาว เดี๋ยวให้ทุกคนดูรอบๆภายในร้านที่เราเข้ามาสั่งเครื่องดื่ม วันนี้เรามาค่อนข้างเช้า เราก็เลยเป็นลูกค้ารายแรกยังไม่มีใครมาค่ะ ฮะ ว่าไงจ๊ะคนสวย
สนุกเลยค่ะ
<laughs>
ทุกคน
น้องสาวคนสวยนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs>
สวยเหรอ
มากับเด็กเราก็สดชื่นใช่ไหม
อ่า
สวยจ้า เอาไป cafe สวยนะคะ น่ารัก ตกแต่งก็น่ารัก ภายในร้านก็น่ารักค่ะ
น่ารักมาก
ด้านนอกก็มีพื้นที่ให้ นั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ
ธรรมชาติมาก
มีผีเสื้อด้วย อ๋อ นี่ค่ะ น้องสาวไปแล้ว อุ้ยสวยสวยสวย <laughs> มุมถ่ายรูปค่ะ อุ้ยแอมตรงนี้สวย
ไม่สวยอ่ะ
เออสวยสวย ตอนนี้ไม่มีทานตะวันจริงก็ดูทานตะวันนี้ไปก่อน
ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันไหม
เหมือนกัน ถ้าใครเคยมาแถวหน้าเขื่อนป่าสักน่าจะคุ้นกับเมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นร้านอาหารไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคะ ครัวบ้านนอกค่ะ เห็นป้ายอยู่เมื่อกี้ ตอนนี้ปรับปรุงเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ
เอาครึ่งตัว
ว้าว
ไม่หรอก
สวย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องสาวก่อนนะคะ
เอาถ่ายรูปให้น้องสาวก่อนนะ เดี๋ยวนี้ขาหนูเป็นอะไรดูขาหนูดิ
ถ่ายรูปให้น้องสาวเสร็จแล้วจ้า เล่นเอาคนถ่ายเหงื่อตกนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะ จัดร้านสวยนะคะ น่ารักเลยแหละ มุมถ่ายรูปก็เยอะ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
อันนี้ก็สวย อืม
มีกาด้วยแอม สมัยก่อนทันไหม
นะ
นี่
ไม่ทัน กาอะไร
<laughs> น้องสาวบอกเกิดไม่ทัน
โอ้จำ กาแบบนี้เคยเห็นนะ
น้องสาวเกิดทันกาน้ำร้อนเนาะ
คือ
ก็ตอนที่เขาใช้กาน้ำร้อนแล้วไง
อะไรก็
น้ำร้อนกาไฟฟ้า น้ำร้อนไฟฟ้า นี่เราเห็นของสมัยเรานะคะ ไม่ใช่สมัยน้องสาว โม่ค่ะ เขามาตกแต่งร้านน่ารักดีนะคะ สมัยโบราณเวลาจะกินขนมนี่ต้องเอาแป้ง แช่น้ำแล้วก็มาโม่นะคะ ถึงจะได้ไม่มีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวสำเร็จขายเหมือนเดี๋ยวนี้ น่ารักดีค่ะ มาที่นี่ก็ถูกใจ ทั้งพี่ทั้งน้อง น้องสาวก็ถูกใจกับต้นไม้กับมุมถ่ายรูป ยิ่งไม่มีคนแบบนี้น้องสาวยิ่งชอบ บอกว่าอยู่นานๆได้ไหม ขอนั่งพักผ่อนที่นี่ให้นานๆ มุมนี้น่าจะเป็นมุมของร้านอาหาร ที่นี่มีร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารจะเปิดประมาณ 10 โมง ในส่วนของคาเฟ่จะเปิดก่อน ร่มรื่นแล้วก็ตกแต่งได้ น่ารัก ชอบความเขียวของต้นไม้ มุมนี้มีสะพานสีขาวมีหุ่นนก ก็ดูสดใส พาเด็กๆมาได้ มีสถานที่ให้เด็กเดินเล่น สบายๆเลยค่ะ มีมุมตรงด้านในฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวขอโผล่ไปดูนิดนึง กว้างมากเลยนะคะที่นี่ อันนี้เป็นมุมของร้านอาหาร ในส่วนของร้านอาหารก็ตกแต่งร้านได้น่ารัก โอ้ยมุมนี้ก็คือดีค่ะ อิว ใครหาที่พักผ่อนถ้าเกิดมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แนะนำที่นี่เลยนะคะ My Way ร้านคือสวยละมุน แล้วก็มีสถานที่เยอะค่ะ ต้นไม้ก็เขียวนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เย็นนะคะ ทำน้ำไหลน้ำพุไว้ตลอดค่ะ ทำให้รู้สึกไม่ร้อนนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย เห็นต้นไม้ใหญ่ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะไปวัดไปคาเฟ่ เห็นต้นไม้ใหญ่แล้วดีต่อใจ อันนี้ไม่ใช่ต้นโพแต่ว่าเป็นต้นอะไรไม่แน่ใจ ใช่ตีนเป็ดหรือเปล่า คุณป้าที่รดน้ำต้นไม้อยู่ก็น่ารักมากๆ แนะนำบอกว่ามาแล้วก็ไม่ต้องรีบกลับ ให้เดินขึ้นไปด้านบน มุมด้านบนมองลงมาด้านล่างก็สวยเหมือนกัน มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ส่วนน้องสาวก็นั่งคุยกับคุณป้าเพลินไปเลยนะคะ คุยแป๊บเดียวก็สนิทสนม ขอยางรัดผมคุณป้าด้วย น้องสาว ค่ะ <laughs> เดินระวังระวังค่ะ <laughs> คุณป้าก็เป็นห่วงนะคะ บอกว่าระวังลื่นนะ นี่ อันนี้ มีตรงโน้นด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าโน้นขึ้นไปได้ไหม ชอบคาเฟ่ที่นี่นะคะ ที่ My Way คือต้นไม้เยอะมากค่ะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้น เป็นคนที่ชอบต้นไม้ใหญ่นะคะ เวลาไปวัดก็จะชอบต้นโพมาคาเฟ่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็แบบตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ดูสิคะทุกคนต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาชั้น2นะคะ เปรียบเหมือนชั้น2ชั้น3ได้นะคะ ก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ให้เราเห็น ห้องน้ำก็คือดี ไปที่ไหนไม่เคยพาเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวมาที่นี่พาทุกคนเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำดีต่อใจมากค่ะ ห้องน้ำคือดี อันนี้ห้องน้ำผู้ชายนะคะ ฝั่งนี้ <laughs> ตอนแรกเดินมาไม่รู้ ตอนนี้ทราบแล้วถอยหลังกลับก่อนค่ะ เจอต้นไม้อีกแล้ว ต้นนี้ก็ใหญ่มาก ได้ยินเสียงนกร้อง พาเดินจนทั่ว จนคุณป้าแม่บ้านมาคุยด้วยแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเราถือว่ามาเช้านะ มาถึงนี่ประมาณ8 โมงนิดๆสักประมาณสัก10 โมงกว่าๆ11 โมงคนก็จะเริ่มเยอะ ไหนๆลองขึ้นไปดูตรงนี้ ธรรมชาติต้นไม้เยอะดีต่อใจแนะนำเลย ใครที่มาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้ที่เที่ยวที่นิยมมาก็คือ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตรงบ้านท่าริดมาดู แพะ ให้อาหารเป็นกฐินมาถ่ายรูปที่เขาเรียกว่านิวซีแลนด์เมืองไทยหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย แล้วก็สะพานรถไฟโคกสลุงถ้า มาเนาะก็มาแวะที่ My Way ได้ บรรยากาศดีค่ะ เคยผ่านหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยแวะ ทุกทีรถจะคนจะเยอะวันนี้เรามาเช้าก็เลยถือโอกาส แวะที่นี่ก่อนเลย บรรยากาศดีละมุนมาก น้องๆก็น่ารัก บอกเลยนะคะว่าน้องพนักงานทั้งแม่คุณป้าแม่บ้านที่นี่น่ารักทุกคน บอกเราว่าคือถ้ายังไม่มันยังเช้าอยู่ ยังไม่สั่งอาหารไม่สั่งอะไรก็ได้ให้นั่งเล่นนั่งพักผ่อนถ่ายรูปสวยๆกันก่อน ยังไม่ต้องรีบไปไหน แนะนำเราด้วยนะคะ ว่ามุมไหนมีอะไรตรงไหนบ้าง มีมาเปิดควันให้ด้วย จะได้ถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่My Way Coffee and Bistro ใช่ไหมคะบรรยากาศดีมากทุกคนให้มากันนะคะ เพราะว่าสถานที่ถ่ายรูปคือดีมากที่พี่เมย์รีวิวไปเนาะก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามนะบ๊ายบาย
ค่ะ